สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูดีกับพี่มอสก็จะเตรียมตัวกันไปตลาดกันค่ะ วันนี้เป็นวันหยุดของทุกคนหนูดีจะมาทำยำขนมจีนให้กินค่ะ วันนี้จะให้ทุกคนดูวิวข้างทางเราไปด้วยนะคะ เพราะว่าวิวมันดีมากๆเลยค่ะ มีต้นไม้ด้วยนี่กำลังจะออกจากหมู่บ้านแล้วค่ะ ต้นไม้สีเขียวๆมันดูดีมากเลยค่ะ ในกรุงเทพมันหาต้นไม้สีเขียวๆยากมาก แล้วก็ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยค่ะ ฝนกำลังจะตกค่ะ หนูดีกับพี่มอสก็จะไปซื้อของที่ตลาดแล้วก็มาทำยำขนมจีนค่ะ หนูดีเคยทำกินแต่ที่เชียงใหม่ค่ะ ยังไม่ เคยทำให้คุณพ่อกับคุณแม่กินเลย เรามาดูการขี่รถไปกันดีกว่าค่ะ ว่าจะสนุกแค่ไหน บาย
วิวมันสวยมากเลย
นี่เราก็มาถึงตลาดกันแล้วนะคะ เราจะมาเลือกซื้อวัตถุดิบกันแล้วค่ะ
เอาข้าวขนมจีนหนึ่งกิโลค่ะพี่ พี่ โอ้ เอาอันนึงแล้วก็เอาอะไรนะผักชีเอาไหม ฮะจะได้กล้อง อ๋อ ผักชีแล้วก็เอาอะไรเพิ่ม นี่ไงผักชี อยากใช่อยากได้ผักชีล้วนๆอ่ะ แต่ว่าเอานี่ก็ได้นะได้ทุกอย่าง มีผักชีล้วนไหม มันไม่ค่อยมีผักชีเท่าไหร่เนาะ มีใช่ไหม แล้วเราเอาอะไรเพิ่มแค่นี้เหรอ ไม่รู้ดิ เออนั่นแหละ เอาแค่นี้เลย
ถ้าเราซื้อผักเสร็จแล้วเราจะไปซื้อปลาทูกันต่อค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เห็นพี่คนขายปลาทูขายเก่งมาก คนมาซื้อกันเต็มไปหมดเลยค่ะ
เป็นสี่ห้า
คนโอนเงิน
เราจะไปซื้อพริกกับปลาทูกันต่อค่ะ พ่อค้าแม่ค้าน่ารักมากพูดจาก็เพราะ
น้อยซื้อไปสิบบาทมีไหม อันนี้น่าจะสิบบาทนะที่รัก ใช่หรือเปล่า เอาดีๆหาใหม่ๆ พริกค่ะ สิบบาท
พวกผักก็สดดีมากเลยค่ะ ดูมะเขือสิคะน่ากินมากๆเลย กินกับน้ำพริกปลาทูนี่น่าจะอร่อยมากๆแน่ๆเลยค่ะ มาถึงร้านปลาทูแล้วค่ะ
โอเคโอเค เยอะเลยครับ ก็มียี่สิบห้า
ยี่สิบห้าสองอันห้าสิบเออเอาห้าสิบดีกว่า
ยี่สิบห้าสองเนาะ
ค่ะ
เป็นมือได้เลย
ปลาทูตัวใหญ่มาก
ปลาทูไหม ได้เลยจ้า ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยแล้วนะที่รัก อุ้ยฝนเริ่มตกแล้ว
ทำไมมันมาแล้วอ่ะ
จะตก
ไปไม่ถึงบ้าน
อ๋อตกเลยไม่ไม่ใช่ว่าจะตกมันตกเลยอ่ะ